ท่านผู้ชมครับ เราก็หลังจากที่เราไปเยี่ยมไอ้ลังสาดเพชรภูผายอดหรือไอ้สิงโตของน้องนาวา บ้านน้ำพลาย จังหวัดตรังมาแล้วครับ เรามาแลคู่ชนนะครับ ดุกด้างเสาห้า ฟ้าประทาน หรือไอ้สี่หมื่น ของน้องมีคุณ บ้านหัวเนินนะครับ นี่คือดุกด้างเสาห้า ฟ้าประทานนะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกในวันที่ 7 มีนาคมนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ สอบถามควาญเขาแล้วนะครับ บอกว่าวัวไม่ดอนนะครับ อายุวัวกี่ปีได้ครับนะ
5 ปีหวาครับ
5 ปีหวาๆ ชนวันนี้วัวที่
วัวแรก
วัวแรกเลยนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีในสาระบอกของการชนนะครับ นอกจากการวาง จะวางหลายครั้งมั้ง วางได้เปรียบได้เคียง
หลายครั้ง
หลายครั้งครับนะ จนกระทั่งว่าเรามั่นใจมันนะ ว่ามันมีความพร้อม มีความสมบูรณ์ หรือว่ามันมีความเหลี่ยมนะ <laughs> ครับ ก็นี่คือวัวแรกนะครับ ก็บรรยายสรรพคุณไม่ต้องมากว่าจะต้องดีขนาดไหน ก็อย่างน้อยก็ความสมบูรณ์ ความพร้อมในหลายๆ เรื่องเลยครับ จึงจะชนเป็นคู่เอกได้ครับ นี่คือคู่เอกของวันที่ 7 มีนาคมนะครับ ก็คว้าชนะกับรางวัลจากกำนันแมว เขาวิเศษด้วย ก็ขอขอบคุณกำนันแมวนะครับ ครับ นี่คือดุกด้างเสาห้า ฟ้าประทาน หรือไอ้สี่หมื่น น้องมีคุณ ที่ไปที่มาของคำว่าเสาห้านี่ก็จากอะไรครับ เอ้ย คำว่า 50,000 นี่ครับ คำว่า 40,000 นี่
อ๋อ ซื้อมาเล็กลูกวัวครับ
อ๋อ ครับ ท่านผู้ชมครับ เขาซื้อมาตอนเป็นลูกวัวในราคา 40,000 บาท เขาก็จึงตั้งชื่อว่าไอ้สี่หมื่นครับ ต่อไปอาจจะเป็นวัวหลายๆ แสนก็ได้ครับในราคานั้นนะครับ เพราะว่าความสามารถมันเพียงพอที่จะสมกับราคา ครับ ขอบคุณที่มาครับ
ครับผม
ครับ